ขอไม่พูดแล้วกันครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งพูดกับคนอื่นอะไรเงี้ยผมว่ามันเริ่มที่สองคนมันก็ควรจะมันก็ควรจะรู้กันแค่นั้นมากมันไม่จำเป็นที่ต้องเอาเรื่องเศร้ามานั่งพูดให้คนอื่นฟังอะไรเงี้ยครับมันมันพอมันเป็นเรื่องที่มีปัญหามันไม่จำเป็นจะต้องมานั่งบอกใครมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็สามารถคุยกันได้ครับ ก็ยังมีการทักกันบ้างครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรจะคุยกันครับ แต่ว่าล่าสุดก็ก็ได้มีการแบบคุยกันบ้างนิดหน่อยเอ่อเรื่องนี้ขอไม่พูดเลยแล้วกัน ก็จริงๆก็ต้องเสียใจแหละครับ มันก็ผ่านมาตั้งแบบระยะเวลานานแหละ ก็ผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยไม่ไม่เคยเสียดายเลยครับ ผมรู้สึกว่ามันก็เป็น สาม ปีที่ที่ happy มาก ก็ไม่มีอะไรอะครับ จริงๆ แล้วถ้าดูใน Instagram ก็จะเห็นว่ารู้จักมามาระยะเวลานานแล้ว คือมันก็ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วแหละครับ แต่ว่าแค่ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี เปล่าแล้วครับ เพราะผมว่ามันเหมือนมันคุยกันมันได้คุยกันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ย มันไม่อยากจะเอาเรื่องแบบ เหมือนผมไม่อยากฉายหนังซ้ำในหัวตัวเองไปเรื่อยๆในการพูดเรื่องเดิม ไม่ได้รู้สึกกดดันอยู่แล้วอะฮะ มันก็คงปกติแหละ ทุกคนเขาก็ก็สามารถแบบดูได้เข้าใจได้ อย่างที่บอกแหละครับ มันเป็นเรื่องที่มันไม่จำเป็นต้องมาเล่าให้ใครฟังอะในเรื่องที่แบบยิ่งพูดก็ยิ่งทำร้ายความรู้สึกตัวเองอะไรเงี้ยก็ก็ไม่อยากจะมานั่งแบบชี้แจงอะไรมากในเรื่องนี้ ก็พอผ่านมาระยะหนึ่งก็โอเคแล้วแหละครับ เริ่มแบบกลับสู่โหมดปกติแล้ว ที่บ้านไม่ค่อยอะไรครับ ที่บ้านเขาก็แบบก็โตแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ให้เราแบบเฮ้ยจัดการตัวเองไม่เรื่องบางเรื่องมันไม่ต้องมีมือที่สามทุกเรื่องก็ได้อะก็มีการได้คุยกันครับ ก็ก็ก็ปรึกษาเพื่อนบ้างเหมือนกันว่าแบบเอ้ยยังไงดีอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคครับ ก็ยังคุยกันได้เป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิมมันก็เว้นระยะนิดนึงก็น่าจะดี นิดหนึ่ง